ครับผมกลับมาสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับและนี่คือช่วงรู้ไปหมดครับเราจะมาพูดถึงที่มาของซิกแพคกัน
มีไหม
ไม่มี
สั้นจัง
คือซิกแพคเนี่ยเป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมานานในชีวิตว่าอยากจะมีมากๆเคยมีแว็บเดียว
เคยมีไหม
แล้วไปเลย
มายังไงมาฟู่อย่างเงี้ยเหรอ
มันเหมือนมาให้รู้สึกแบบ มาเป็นกลิ่นๆอะ
อย่างนั้นเรียกไม่มีนะมาแค่กลิ่น
มาให้เรารู้สึกว่า โหได้ถ่ายรูปนิดนึงแต่มันต้องบิดจริงๆนะ
เอาเป็นมุม
เป็นบางมุมอะไรเงี้ย
กล้อง
แต่ช่วงนั้นลีนมาก
แล้วทำยังไงทำยังไง
คุมอาหารครับผมบอกเลยว่าผมออกเป็นคนออกกำลังกายหนักมากแต่ว่าเรื่องของอาหารเนี่ยคุมยากแต่มีช่วงหนึ่งที่ต้องขึ้นคอนเสิร์ตแล้วต้องมีการแบบ
ค่ะ
แข่งกันนะกับเพื่อนๆใน Seven Wonders อะไรเงี้ย
มีแรงฮึด
มีแรงฮึดมันมี drive ไงมีเป้าหมายก็เลยแบบอ่ะลองแข่งกันว่าถ้าเราแบบสามารถทำให้หุ่นเรามีซิกแพคได้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเจ๋งมาก
ก็เลยทำสำเร็จ
คุมอาหารคุมแป้งสำคัญมากแป้งขนมนมเนยน้ำตาลซึ่งเราเป็นคนที่แบบชอบกินนะครับ
อ่า
แล้วพอมันคุมได้ปุ๊บเนี่ยมันมาจริงๆนะ มันเห็นเป็นแบบอ่ะริ้วของซิกแพคนิดนึง
มาเป็นริ้ว
ใช่ประมาณนี้ได้แค่ประมาณนี้
ใช่แต่ก็คือนี่แหละคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเข้าใจเลยนะว่าคนที่ออกกำลังกายหนักๆโดยเฉพาะหนุ่มสาวหรือว่าวัยทำงานอะไรแบบนี้เนี่ยคนที่ออกกำลังกายเป้าหมายก็คืออยากมีซิกแพค
ครับ เป็นเครื่องหมายของคนที่มีสุขภาพดี
ใช่ผู้หญิงเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากจะมีแบบ6ลูกอยู่ตรงนี้ซิกแพคให้มันเห็นชัดๆแต่ว่าอยากจะเป็นแบบ 11 line
อ่า
ร่อง 11
มียัง
มีบ้างช่วงที่ทานน้อยมาเป็นบางวันเอาจริงๆ
อ้าวเหรอ
บางวันกินเยอะวันรุ่งขึ้นก็จะไม่มีแต่วันไหนที่คุมอาหารดีๆวันรุ่งขึ้นจะเห็น
อืม จริงๆซิกแพคนี่คืออาหารเป็นหลักเหมือนกันเนาะเพราะว่า
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราแค่เล่นเฉพาะส่วนนะแล้วก็คุมอาหารผมว่ามันมาแล้วอะ
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาบอกวิธีการว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ซิกแพคมันมาพูดถึงที่มาของคำนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันมาจากการที่เราเห็นเป็นลูกๆอย่างนี้ใช่ไหมเราถึงว่าเรียกว่าแบบซิกแพคอะไรแบบเนี้ย
เนาะ ครับ ครับ
จริงๆเราที่มามายังไงคะกัน
ที่มาของเขานะครับซิกแพคเนี่ย ภาษาไทยบ้านเราเนี่ยก็คือเรียกตรงตัวเลยทับศัพท์เลยคือซิกแพค
6 ลูก
แต่ว่าที่มาของเขาเนี่ยนะครับก็คือมาจาก เบียร์กระป๋องครับผม
มาจากเบียร์ได้ยังไงเบียร์มันต้องอ้วนสิคุณ
เบียร์กระป๋องของอเมริกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะขายอย่างนี้สมมติบางคนเขาซื้อแค่ครึ่งโหลก็คือ6กระป๋อง
อืม ค่ะ
เขาก็จะขายเป็นแพ็ค
อ๋อมาเป็นแพ็ค 6 กระป๋อง
เขาเรียกว่า six pack of beer
อ๋อแล้วก็
ซึ่งแพ็กเกจของเขาเนี่ยคือเป็นเหมือนกับพลาสติกที่เขาเรียกว่าล็อกกระป๋องเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
6กระป๋อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใส่กระป๋องลงไปก็จะเป็นแพ็ค
อืม
แล้วก็จะมีหูที่เป็นพลาสติกเนี่ยเอาไว้ให้เราหิ้วสะดวกมือ
ให้หิ้ว อ๋อ
ซึ่งฐานของกระป๋องทั้ง 6 ลูกนี้
ค่ะ
มันมีรูปร่างคล้ายซิกแพคเขาก็เลยเรียกว่าซิกแพคเวลาที่เราเห็นกล้ามเนื้อตรงท้อง
อ๋อมันก็เหมือนเป็นเบียร์หกกระป๋องที่เป็นฐานเบียร์คือวางเป็นรอยๆอยู่ตรงนี้เอาแต่มันก็เหมือนจริงนะ
ใช่ ใช่ครับ เออเหมือนจริง
เพราะมันจะมีความแบบเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบใหญ่มากอ่ะมันก็เหมือนเป็นประมาณว่าแบบเหมือนกระป๋องเบียร์
อ่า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  เป็นลูกๆเป็น
ใช่นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
แต่ทีนี้ค่ะมาดูกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยการที่เราแบบจะต้องมีซิกแพคเนี่ยมันจะต้องควบคุมอาหารแบบมากน้อยแค่ไหนปริมาณไขมันอะไรยังไง
อืม
บอกตรงนี้เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมีนะสมมติเป็นการตั้งเป้าต้องมุ่งมั่นในเรื่องของการคุมอาหารเป็นอันดับหนึ่งจริงๆโภชนาการอาหารน้ำตาลที่แบบเป็นน้ำตาลทรายขาวอย่างเงี้ยคุณแทบจะทานไม่ได้เลยนะคะถ้าคุณอยากให้เห็นนะ
จริงๆครับ แป้ง ถูกต้อง
แป้งคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกเนี้ยยากมากถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเหมือนหยุดขนมไม่ได้อะเรียกว่าซิกแพคคือความฝันเลยดีกว่า
ครับ จริงๆ จริงๆคือเขาบอกว่าไขมันในร่างกายเนี่ยต้องมีไม่ถึง10%น่ะถึงจะได้เห็นถึงกล้ามท้องที่เป็นซิกแพคเหล่านี้
ค่ะ โอ้10%น้อยมากนะ เขาบอกว่า
ทรมานทรมาน
อ่ะ10%ก็อาจจะเห็นแล้วในบางคนแต่ว่าบางคนนี่ก็คือต้องน้อยกว่า10จริงๆ
อ่า
เพราะเขาบอกเลยนะคะว่าจริงๆความแข็งแรงของร่างกายคนอ่ะไม่ได้วัดกันที่ซิกแพค
อืม ครับ
คือบางคนเนี่ยนะคะแกนกลางร่างกายเนี่ยแข็งแรงก็คือ core body อะแข็งแรง แต่ก็เขาก็ไม่ได้มีซิกแพคเสมอไป
ไม่มีซิกแพค
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้คุมอาหารให้แบบว่าเคร่งครัดจนเกินไป
ครับ
บางคนก็อาจจะทานปกติแต่จริงๆร่างกายเขาแข็งแรงมาก
ถูกต้อง
ก็ไม่มีซิกแพค
แบบพวกนักกีฬาฟุตบอลพวกนักอเมริกันฟุตบอลเนี่ยเขาจะแบบร่างกายเขาแข็งแรงมากแต่ว่าบางคนก็คือไม่มีซิกแพคนะ
ใช่ อื
อืม
เพราะบางคนก็แบบอ่ะเลิกก็ไปฉลองก็อาจจะมีดื่มมีอะไรบ้าง
อ่ามีดื่ม
แอลกอฮอล์นี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้แอลกอฮอล์นี่คือตัวแบบ
อือหือ
ทำให้กล้ามเนื้อนี่คือ หายไปเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือบอกเลยว่าถ้าใครที่แบบทำซิกแพคเนี่ยนะแล้วคุณแบบหยุดแอลกอฮอล์ไม่ได้ก็คือต้องทำใจว่าไม่มี
หรือบางคนก็เป็นเรื่องโจ๊กนะ
ค่ะ
ไม่มีซิกแพคมีพุงไงแต่ว่าไปทำเป็นรูปเบียร์
ค่ะ
สัก
อ๋อสักเลยเหรอ
คนต่างประเทศมีสักเป็นรูปเบียร์เลยเป็นหกกระป๋องเลยแล้วก็บอกว่านี่ไงมันมีซิกแพคแล้ว
อ๋อ เออเออเข้าใจทำ
ซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ใช่ไง
<laughs> ก็แต่เขาเป็นที่มาของซิกแพคจริงๆนะ
เออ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 
เออแต่ว่าจริงๆไม่ใช่มันก็เป็นโจ๊กเฉยๆที่ต่างประเทศเขาเล่นกันนะคะ
ครับ
นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสร้างซิกแพคให้มันเห็นง่ายๆเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยแบบเป็นคนมีกล้ามเยอะนะคะกับการมีซิกแพคเนี่ยแต่หมายถึงว่าเราเนี่ยมีไขมันที่ปกคลุมบริเวณหน้าท้องอ่ะน้อยเท่านั้นเอง
อืม อืม
เขาเลยบอกว่าบางคนนะอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีแบบซิกแพคใช่ปะ
ครับ ครับ
แค่ทานอาหารน้อยอ่ะมันก็จะเห็นกล้ามแล้ว
ถูกต้อง
เพราะทุกคนก็จะมีแบบ กล้ามบางๆอยู่ข้างในอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม แต่มันเหมือนเป็นค่านิยมเหมือนกันนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเล่นออกกำลังกายเล่นเวทอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากให้ถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆก็ต้องมีแบบโชว์ซิกแพคกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
มันก็จะดูแบบว้าวอะโหคนนี้แบบมีซิกแพคว่ะ
เออ
คือเขาจะไม่ค่อยพูดว่าโหคนนี้มีกล้ามแขนไม่ค่อยพูดอะ
เออ
นึกออกป่ะคนนี้มีแบบโหนมใหญ่อะไรเงี้ยไม่ค่อยพูด
ฮะอะไรใหญ่นะ
หมายถึงว่าเขาเล่นกล้ามอกอะ
อ๋อ
เออโอ้โหนี่มีซิกแพคอะไรเงี้ย
อกใหญ่หลังใหญ่ไหล่ใหญ่อะไรเงี้ยไม่ค่อยพูดเนาะแต่พอมีซิกแพคปั๊บแบบหูยดูดิ
เออใช่ไม่ค่อย เนาะมันเหมือนเป็นเครื่องหมายอีกหนึ่งเครื่องหมายของคนที่แบบมีกล้ามอ่ะ
เก่งอ่ะ ก็จริงนะ
ใช่
หรือแม้กระทั่งแบบบางทีร่างกายส่วนอื่นเขาอะไม่ได้ดูเป็นคนออกกำลังกายเลยนะแต่ว่าพอแบบเราเห็นเขามีซิกแพคแบบโอ้โหดูแลตัวเองดีอะ
อืม อืมแต่
เราจะแบบรู้สึกชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่าเขาออกกำลังกายหนักจริงๆ
<laughs> ชื่นชม จริงครับ
เอออ่ะเนี่ยจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งค่านิยมเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
ก็คือสรุปได้ว่าคนที่มีซิกแพคเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แข็งแรง
ค่ะ
กว่าคนที่ไม่มีซิกแพคเสมอไป
ใช่
นะครับบางคนที่เขาแบบว่าแข็งแรงกว่าแต่ว่าไม่มีซิกแพคก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าใครที่อยากมีซิกแพคนะครับแล้วต้องรู้สึกว่าโหตัวเองต้องแบบพยายามทำนู่นทำนี่งดแป้งงดน้ำตาลแล้วตัวเองไม่มีความสุขหงุดหงิด
ค่ะ หงุดหงิดเงี้ย
ขาดแป้งอ่ะบางคนอ่ะแล้วทำให้ชีวิต
โอ้ ทรมาน
สิ่งต่างๆในการดำเนินชีวิตมันรวนไปอย่างเงี้ยผมว่าก็เอาที่พอดีพอดีดีกว่า
ค่ะ อืม
นะครับจะได้มีความสุขด้วยแล้วก็ได้ร่างกายที่แข็งแรงด้วย
นี
อืม่
จริงนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูว่าคุ้มไหมกับการที่อยากมีซิกแพค
ครับถ้าคุ้มก็
หรือ
ลุยเลย
หรือว่าถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้โอเคแล้ว
อืม อ่า
เนาะแล้วแต่คนคิดเลยนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกับช่วงเรื่องดังปังๆการประกวดสาวกล้ามสวย
อ่า
กีฬาที่ฮิตทั่วโลก
ครับ
จะต้องแบบใช้อะไรแลกมาบ้าง
อืม
มันไม่ง่ายเลยที่มาของมันเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ